สวัสดีนูค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับการติวการใช้งานโปรแกรม Word กับนูใน สาม นาทีนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะ แนะนำว่าห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าวันนี้นูมีเทคนิคดีๆในการแทรกหมายเลขหน้า ใส่ลงไปในเอกสารมาฝาก เขาบอกว่าง่ายมาก เดี๋ยวไปดูกัน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ไฟล์ตัวอย่างกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแทรกหมายเลขหน้าตรงบริเวณด้านบนมุมขวานะคะ วิธีการค่ะไปที่เมนูแทรกค่ะ สังเกตตรงกองหัวกระดาษและท้ายกระดาษนะคะ จะมีปุ่มหมายเลขหน้าค่ะ คลิกไปหนึ่งครั้งค่ะ เราจะเลือกว่าเราจะใส่หมายเลขหน้าด้านบนของกระดาษ หรือด้านล่างของกระดาษนะคะ ในที่นี้เราจะเลือกด้านบนค่ะ แล้วเราก็จะเห็นกล่อง Preview ตรงนี้นะคะ เราเลือกกล่องที่สามได้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็น ตำแหน่งตรงด้านขวามือนะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นเป็นเหมือนกับว่าให้เรา เปิดหัวกระดาษท้ายกระดาษให้เราเข้าไป edit หมายเลขหน้านะคะ ตอนนี้สังเกตว่าเราจะเห็นหมายเลขหน้า ทุกหน้าแล้วนะคะ หน้าหนึ่งก็มีหมายเลขแล้ว แล้วก็หน้าสองก็มีหมายเลขแล้วนะคะ ให้เรากดตรงนี้ค่ะ ปุ่มสีแดงนะคะ ปิดหัวกระดาษและท้ายกระดาษนะคะ ก็จะถือว่าเป็นการใส่แทรกหมายเลขหน้าที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ